ไหมก็ต้องตอบว่าจริงไงคะแต่ว่านะคะหลังจากตอบว่าจริงแล้วก็ต้องรู้ว่ามันจะสร้างขึ้นมาได้ยังไง คนน่ะชอบที่จะใช้คำนี้ค่ะ passive income ไปชวนคนเข้ามาร่วมธุรกิจ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรรองรับตามคำชวนเหล่านั้นไม่ใช่ อยู่ดีๆ จะเข้ามาอยู่ในธุรกิจแล้วสามารถสร้าง passive ได้เลย passive มันจะเข้ามาในรูปของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยทางความรู้ ดอกเบี้ยทางการเงินใช่ไหมมันถึงจะเป็น passive ได้ ในธุรกิจนี้ก็เหมือนกันนะดอกเบี้ยทางความรู้ที่เราสอนให้กับทีมนะสอนให้เขาใช้ระบบเป็น สอนให้เขา สร้างทีมเป็น สอนให้เกิดการสร้างองค์กรที่ยั่งยืนเป็นนะคะหรือการสอนให้เขานะคะเข้าใจช่องทางของธุรกิจ แล้วก็เกิดการ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคตัวจริงขึ้นมา หรือเครือข่ายผู้บริโภคตัวจริงนั้น ก็เป็นเครือข่ายของนักธุรกิจที่เป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็มีการซื้อซ้ำสินค้าเหล่านั้นด้วยสมัครใจ มันถึงจะมีโอกาสเกิด passive ขึ้นมาได้ และการที่เราจะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้กับทีมได้ มันก็ต้องมีระบบรองรับ มันไม่ใช่แค่การไปชวนใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วบอกว่าปิดยอดใหญ่ ๆ สินะคะมันก็จะเกิด passive ขึ้นมาได้ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องโกหก อย่างดีมันก็มีแค่ส่วนต่างในห้วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่อเงินมันออกจากมือเราไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วในธุรกิจนี้นะคะ passive จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงอ่ะ มันก็ต้องมีความรู้ในการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการสร้างทีม ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องการสร้างระบบการใช้ระบบ มีความรู้ในเรื่องของการ train ทีม เหล่านี้ต่างหากนะคะ มันถึงจะทำให้เกิด passive ขึ้นมาได้ ไม่ใช่แค่การปิดยอดเข้ามาแล้วจะเกิด passive ได้ ธุรกิจคือการสร้าง และมันต้องออกมาในรูปของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยนั้นมันอาจจะเป็นถ้าเป็น passive ดอกเบี้ยค่าเช่าบ้านใช่ไหมก็เป็น passive ใช่ไหมอันนี้มันก็ต้องเป็นดอกเบี้ยทางความรู้ ใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาเรียนเข้ามารู้แล้วสามารถสอนให้คนอื่นทำต่อทำตามได้ อย่างเข้าใจนั่นแหละค่ะถึงจะมีโอกาสเกิด passive ถ้าคุณอยากจะเข้ามาทำธุรกิจนี้ คนแรกที่ต้องรู้และเข้าใจคือเราอย่าไปตะบี้ตะบันขายของโดยที่เราไม่รู้เลยว่าระบบมันคืออะไร ช่องทางธุรกิจมันคืออะไร มันมีรายได้ได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสเกิด passive ได้หรอก